และก็สวัสดีทุกๆท่าน วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กัน แต่ว่าคราวนี้มันจะมีโอ้ยเหี้ยแม่งต้นไม้เหี้ย วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft แบบมอดรวมยำมิตรกัน กูเป็นคนหามาเลยนะเนี่ย คัดแยกมาเลยว่าไหนดีไหนไม่ดี แล้วตอนนี้เราก็มาเกิดในใจกลางป่า อ๋อใช่ แล้วก็ทุกๆวันของไม่ดิทุกๆ part กูจะลง mod horror สักหนึ่ง mod แล้วมันมันก็จะเปลี่ยนไปทีละ mod ด้วย กูไม่เริ่มใหม่หรอกไอ้เหี้ย โอ้มาดูนั่นสิ มีหมู่บ้าน มันดูเหมือนหมู่บ้านนะสำหรับกู ก็น่าอะไร อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ยอะไรวะ power หมายความว่าไงวะ เออ นั่นมันเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ มีหนังสือด้วยเหี้ย โอ้กูไม่อ่าน กูเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือสักเท่าไหร่ น้องกูก็ด้วย ทุกคนเลย ไม่มีใครชอบอ่านหนังสือหรอก แต่พวกมึงก็โดนยัดเยียดให้อ่านอยู่ดีแหละ Foolish นี่มอดอีกมอดหนึ่งที่กูลง Foolish คนโง่ นี่ไงคือไอ้ควาย อ๋อมีมอดไดโนเสาร์ด้วย กูมาลงเผื่อกูเบื่อ เผื่อ กูอาจจะทำแบบ ผมจะฆ่า ผมผมจะสร้างไดโนเสาร์มาเลี้ยง อุ้ย มีมดเหรอ นี่มดใช่ไหมบอกกูที น่าจะใช่ มัน drop อะไรให้กูด้วย กูขออนุญาตเอาแล้วกัน มันจะฆ่ากูเนี่ย มันเป็นมิตรไหมวะ โอ้ย โอ้ย อ๋อ โอ้ย อ่า โอ้ นี่ไง ตัดต้นไม้นะฮะ สิ่งคลาสสิก เรา เรา เราลืมทำไปได้ไงวะ เราอยู่ดี เรา เรา เราเริ่มมาแล้วก็รูทของเลยว่ะ แม่ง โคตรโหด แต่ตอนนี้กูกลัวไอ้สองลูกอ่อนเมื่อกี้นี้มากเลย ไอ้ ไอ้หมีพวก ไอ้หมีควายเมื่อกี้เนี่ย กูกลัวมันจะแบบเข้าฆ่า เข้ามาฆ่ากู เพราะว่ามันไม่ชอบให้กู เข้าไปใกล้มัน นี่เรามาตัดไม้ด้วยเฮีย กูจะได้ไม่ลำบาก เริ่มมากูก็เจอหิน เริ่มมาก็คราฟสิ่งที่เรียกว่านี่ ที่ขุด อาจารย์กูคราฟที่ขุดที่ดีกว่า วันนี้เราจะสร้างบ้านสักหนึ่งหลัง อืม เพื่อเป็นการประกาศการยืนยัน ว่า เราเก่ง แค่นั้นแหละ แล้วก็ขวาน ป้องกันตัว มีเหล็กไหมวะ ไม่ดิ มันมี mod mod หนึ่งกูจำได้ เป็น mod เกี่ยวกับบอส บอสเกี่ยวกับแร่อะที่มึงต้องฆ่ามันเพื่อขุดแร่ บอสเพชร บอสอะไรพวกนั้นอะเข้าใจไหม มันเป็นบอสแบบปกป้องสิ่งนั้นอะเพราะนั้นเหี้ยอะไรวะนั่นนะ กู จำไม่ได้ว่ามันจะใครขนาดนั้นนะ mod ที่กูลงเลือกสรรหามาเนี่ย อ๋อใช่ mod horror ในวันนี้ก็คือ mod แมลง เพราะกูคิดว่ามันดูเจ๋งดีอะมั้ง โอ้โหเหี้ยปราสาทแม่งสร้างสเปลืองงบประมาณชิบหายเลยแม่ง นี่นี่หลุมศพใครเนี่ย สุสานดิ หลุมศพมันต้องแบบอยู่คนเดียวตั้งอยู่โดดๆกูรู้ไอ้เหี้ยนี่แม่ง มีแร่ให้กู ขอบใจมาก ทำไมกูโอ้โหกูยังโอ้โหหิวเร็วจังวะกู กูนี่แม่งตะกาตะกามดีจริงๆ โอ้มีหมู่บ้านเออมันต้องอย่างนี้ดิวะ อะไรเนี่ยบ่อน้ำมันเหรอ เออบ่อน้ำมันจริงด้วย บ่อน้ำมันนี่แค่ เบบี้ออยภาษาที่นี่กูจะเข้ายังไงวะเนี่ย กูจ่าชิบหายเลยตั้ง โอ้แต่ดูๆกูขอไม้เพิ่ม โอ้เนี่ยแอปเปิลนี่กูมีกินมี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 กินมีใจแล้ว โอ้สัตว์เต็มเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยไก่ดำ นี่ก็ดำกูเรซิสก็อีก mod หนึ่ง mod ชาวบ้านถือดาบถืออาวุธ พวกเขาจะเอาจริงกับเราถ้าเราไปสัมผัสเขา โดยที่เขาไม่ได้โดยที่เขายังไม่อนุญาตเราหรือว่าอะไรก็ตาม โอ้พื้นที่สร้างบ้านโคตรดีเลยวะ มีควายมีม้าสีดำมันกูต้องโฟกัสอะไรดำๆด้วยวะไอ้เหี้ย อคติ โอ้ เฮ้ยทำไม ทำไมมันใหญ่จัง ใช่หนังสือหมู่บ้านอันนี้มันใหญ่จังไออะไรวะ ไอห้องสมุดนี่มันใหญ่จังเลยอ่ะมึงพัฒนาความรู้เหรอก้าวไกลฮะ ไอ้เหี้ยสีดำ กูต้องการขนแกะในการทำ เตียงนอนเพื่อเอา เพื่อนอน ใช่เพื่อนอน น่ากลัวปะ โอ้ยทำไมอีกาเยอะจังวะ ลางไม่ดี กูกำลังจะตายเป็นความเชื่อที่ดูปัญญาอ่อนมากเลย สร้างบ้านตรงไหนดี นั่นบ้านใครอะ นั่นคงเป็นเพื่อนบ้าน อืม สิ่งที่เราทำเราก็คือสร้างเตียงนอนขึ้นมา เพื่อเป็น safe ให้กับเรา เป็นไง ฉลาดปะ Genius ไม่ดิ กูจำได้มันมี mod หนึ่งที่กูไม่สามารถใช้ ของวิเศษ ไอ้พวกเตาเผาวิเศษอะไรก็ตามได้ กูต้องมีความรู้เว้ย กูถึงจะนั้นได้ เนี่ยเนี่ยไอ้ความรู้เนี่ยเนี่ยไอเนี่ย ความรู้ ซึ่งแน่นอนว่ากูไม่มี เออ มันทำอะไรได้ รู้นี่เซ่แบบสอบถามอะวิกิพีเดีย อะไรมึงเนี่ย มีปืนด้วย เออ กูลืมบอกไปมีปืนด้วย อันนี้บ้านใครว่าน่าสนใจ น่าขโมยไม่ใช่น้อยเลย เอ้ยโย อ้าว มีคนจริงด้วย เอ้ยโย กระสับมันมึงขายเวทมนต์เนี่ย มึงเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้ฮะมึงรู้เรื่องเวทมนต์เนี่ยมึง กูอ่านหนังสือไม่ได้ ชิบหายแล้ว พี่แกทำอะไรเราปะ ตอนพี่แกอยู่ดีพี่แกก็ร้องอะ เอ้ยโย what's up รู้ความจริงกูได้ตายไปนานแล้วว่าแบบแหลกแค่มึงแหลกเท่านั้นแหละ เฮ้ยแต่เราคุยกับเขาไม่ได้หรอกแปลว่าพี่แกเล่นจะโมโหแล้วพี่แกก็ไม่ให้เราแลกของอีกเลย เออไม่เป็นไรกูไม่แลกกับมึงหรอกไอ้เหี้ยกูเพราะคนอย่างกูก็จนเหมือนกันไหนๆก็ไหนๆแล้วกูขอปล้นบ้านมึงแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว บ้านมึงต้องมีอะไรน่าสนใจเต็มไปหมดแน่เลยเอ้ยโยมีอะไรไม่ว่า มีแหวน thank you แหวนอะไรอ่ะ ไฟบลัส ไม่ติดไฟอ่ะ ไปเหี้ยแล้วอี โอเคใช่เราอย่าลืมภารกิจของเรา สร้างบ้านหนึ่งหลังเพื่อแสดงว่าเราเป็นเจ้าอาณานิคม เฮ้ยเจ๊ก ไอ้ไอ้หมูดำไม่ชอบนี่คงต้องใช้เวลานานแน่เลย เฮ้ยเหี้ยอะไรมึง
In my car right after a beer. Hey, that bomb.
โอ้เร็วชิบหาย กูก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ เฮ้ยเหี้ยของดีว่ะ ที่ขุดที่ขุดที่ขุดแรงที่ที่ขุดเงิน ของดีอยู่นะเนี่ยดีไม่ใช่น้อยเลย เฮ้ยแม่งฆ่าก็ไม่ได้ แม่งมันมีอำนาจมากพอ เพราะว่ากูไม่ใช่เพราะว่านี่มันไม่ใช่ฤดูในการฆ่ามึงไงล่ะไม่งั้นป่านนี้กูเอาปืนกาดใส่มึงแล้วโอ้อะไรเป็นว่านั่นน่ะไอ้เหี้ยกวนตีนนี่พอมันเข้าใกล้กูใช่ไหมมันมันจะชนกูเว้ยกูรู้กูรู้ ว่ากูเคยเล่นมาแล้วไงโดนมาหลายหนแล้วด้วยเดี๋ยวกูมีปืนเมื่อไหร่นะไอ้เหี้ยกาดหมดไม่แม่งเลยเดี๋ยว กูเอาบ้านเล็กๆต่อยๆโง่ๆนี่ไปแล้วกัน จะสร้างทำไมใหญ่ๆวะไอ้เหี้ยเผื่อกูอาจจะบิดก็ได้นะแบบขี้เกียจลงขี้เกียจ ขี้เกียจอะไรวะขี้เกียจเล่น map เซิร์ฟนี้แล้วอ่ะไอ้เหี้ยลบทิ้งแม่งเลยอ่ะ อย่างเงี้ยเป็นต้น อาจจะมีโอกาสอย่างเงี้ยก็ได้ใครจะไปรู้ หนึ่งในล้าน หรือว่าอาจจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ skin กูโคตรเท่เลยว่ะไอ้เหี้ยกูเพิ่งสังเกตกูเป็นคนสร้างมาเองเลยดูดิ แม่งสีโคตรสว่างจ้าที่หายเลยแม่ง สมมติว่ากูต้องเล่นเกมแนวซ่อนแอบแบบ Minecraft นี่กูน่าจะเป็นคนแรกที่โดนหาเจอเลยนะให้กูเดา เดี๋ยวดิ กูคราฟในตัวเองก็ได้ไม่ใช่เหรอกูจะไปวิ่งเก็บวิ่งนั้นทำไมวะ เออสมกับที่เป็น Minecraft player ที่เก่งที่สุดในโลกจริงๆสมกับที่เป็น pro player จริงๆเลยว่ากูบ้านโง่ๆของเราใกล้จะเสร็จแล้ว นี่เรียกว่าเสร็จเหรอวะ แน่นอนว่ากูจะเรียกว่าเสร็จ บ้านแค่นี้มันก็ดูดีแล้วเว้ย มันเล็กแต่ว่ามันก็ดู ได้ มันจะดูได้ มากก็ได้ใครจะไปรู้ มันจะดู มันดูอาจจะดูเหี้ยก็ได้ ใครจะไปรู้ มีหลายแบบเลยนะ โอ้มีดูสิ ค่าลง mod shader มันช่างงามตาซะเหลือเกิน วิธีทำให้ตัวเองตาบอดในโดยการเล่น Minecraft หนึ่งศูนย์หนึ่ง คุณสามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะ ลง shader นี่แหละ ทำให้ตาคุณระเบิด อ่า ผมสร้างบ้านเร็วไหมครับ ดูครับบ้านผมใกล้เสร็จแล้ว ผมเป็นหนึ่งในคนที่สร้างบ้านเร็วที่สุดในโลกเลยครับ ผมอยากจะไปประกวดจริงๆเลย ประกวดสร้างบ้านเร็วที่สุดในโลก สนับสนุนโดย เอ่อ ร้านขายบ้านของเพื่อนกู เฮ้ย กูจำได้ว่ากูลง mod ใช่ดิ กูพูดหลายคนแล้ว เออ mod ไอ้ mod แมลงปีศาจลายแมลงจะมา jump scare มึง กูว่ากูลงแล้วนัดไหน แล้วแล้วแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ มันมันต้องโผล่มาแล้วไม่ใช่เหรอ แบบ ไต่ยุ่ยเยอะเต็มหน้าจอกูเป็นต้นอะไรก็ตาม ทำให้กูเป็นโรคหัวใจ ทำให้คนที่เป็นโรคกลัวแมลงดูคลิปนี้ไม่ได้ อะไรก็ตามก็เถอะ แต่ว่าตอนนี้กูยังไม่เห็นแมลงสักตัวเลยอ่ะ บางทีอาจจะไปเล่น mod หรือว่า mod หรือว่า mod กู broken ไปแล้ววะ พังแตกสลายหายไปแล้ว เป็นเพราะว่าคนลง mod ไม่ยอมเช็คดูดีๆ คนอย่างกูไม่ยอมเช็คดูดีๆว่ามัน work ไม่ work มันน่าจะ work แหละมั้ง มันไม่น่า มันกูน่าจะไม่ได้สะเพร่าขนาดนั้นมั้งนะกูว่า ไอ้ประสาทที่นี่ทำให้กูแหลก เป็นบ้านที่แปลกดีนะ มัน มัน มันดูแบบอะไรวะ บ้านหนึ่งบาทปะทะบ้านหนึ่งล้านบาท มันดูแนวนี้จริงๆนะเว้ยมันดูแบบ My Mate Nate ไหนเฮียแบบมิสเตอร์บีไหนเฮียเข้าใจป่ะแบบ บ้านหนึ่งพันล้านปะทะบ้านหนึ่งบาทเนี่ยหนึ่งบาทเนี่ยเฮีย หนึ่งบาทจริงๆด้วย กูไม่มีกระจกนี่หว่ากูลืมไปเลยแต่ที่รู้มืดแล้วเฮียกูจะกูจะนอนเนี่ย เพราะกูรู้ว่าความวิบัติตอนมันมืดเป็นยังไงกูเคยกูเคยเจอแล้วเพราะว่ากูเคยเล่น mod นี้ I play this mod before อย่านะมึง เอาลูกๆไปไกลๆตีนมึงเลยเฮียกูไม่อยากสัมผัสเด็ก ทำไมกูได้ น้ำตาแก๊สมาวะ ทำไมต้นมันแตกต่างกันวะ เอ้าอะไรของมันเนี่ย ไม่ดิกูมีพวกอยู่แล้วกูจะคาบพวกเพิ่มทำไมวะ ควายจริงกูอยู่ ตัวกูนี่ควายอยู่ยิ่งอยู่ยิ่งควายฮะเดี๋ยวมันก็จะสัวบอสไอ้แมลงนั่นมันจะโผล่มาแล้ววะ มันก็จะมาแล้วเออ รีบไปไหนวะไอ้เหี้ย กูใช้พลังของเศรษฐกิจพอเพียงเว้ยกูใช้ต้นอ่อนในการเผาเพื่อทำอุตสาหกรรมเว้ยเห็นไหมเศรษฐกิจพอเพียงป่ะ ห้าบาทสมเด็จใช่ไหมเพื่อน สูตรใหญ่ดีจริงๆพูดแม่งโคตรเหี้ยเลยเหี้ยกูพูดออกสื่อไปได้ไงวะ โอ้เนี่ยกูปากลัวได้ฮะ กลัวเพลเยอร์ อ่า แล้วก็วาง กูจำได้ว่าถ้าหากกูวางไอ้หีบเหี้ยนี่มันจะมีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่อยู่อันดับที่สิบที่มนุษย์อยากเจอก็คือผีมาตอมตัวกู ทิ้งแม่งไอ้เหี้ยมันสิ่งมหัศมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่กูไม่ค่อยอยากจะเจอสักเท่าไหร่อะตอนนี้กูต้องรอไม้เผาก่อนแต่ก่อนอื่นกูต้องคิดก่อนว่ากูจะปรับแก้ไอ้ตรงหน้านี้ยังไงดีเพราะมันดู มันดูแปลก
Driving in my car right after a beer. Hey, that bomb is shaped like a deer.
ๆนั่นจระเข้เหรอนั่นน่ะ ใช่จริงด้วยโอ้แถวบ้านกูนี่ดีจริงๆมีจระเข้อยู่ใกล้บ้านด้วย เขาเรียกว่าองครักษ์คุ้มครอง อย่าพึ่งตอนนี้อย่ากัดตอนนี้ เป็นองครักษ์ที่ ดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะมีอุ้ยมีต้นไม้สีชมพูด้วย สีม่วงสีชมพูกูชอบหมดนะไอ้เหี้ย มันคือสีที่ดู ลูกผู้ชาย สีมันดูลูกผู้ชายมากเลยนะดูหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเหี้ยต้นไม้กูไปแล้วไม่ดิ ขวานกูนะฮะที่ไป ใครจะอยู่ใครจะไป กูเนี่ยไปจระจระเข้นี่มันอยู่ป่ะเนี่ย แม่งแคมป์ไอ้เหี้ยทุเรศชิบหาย ไม่ตามด่ากูมาโอเคดีมาก กูจะกูว่ากูว่า part ต่อไปกูต้องจับมึงมาเลี้ยงแล้วสินะ มึงดูเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่หนึ่งของกูด้วยซ้ำในคิดในมุมมองของกูอะนะทำสีแดงยังไงวะส่วนการที่เป็น pro player ที่เล่นมาหนึ่งพันปีจริงๆกูยังไม่ได้ทำการปล้นเข้าปล้นหมู่บ้านด้วยซ้ำเพราะกูเป็นคนดีไงนี่ไงสีม่วง เออมันคราบอย่างนี้ใช่ไหมโอเคโอเคไอ้เหี้ยมันทำยังไงวะแป๊บนึงนะกูสกูโง่อ๋ออย่างนี้โอเคเข้าใจข้าพเจ้าทรงปรินิพพานจะไม่ไอ้ควายเฮ้ยโอ้เชียดไม่น่าไปด่ามาเลยเหี้ยแม่งทำกูหัวใจวายเหี้ยแม่งโรคหัวใจกำเริบนี่ก็ขู่กูไม่หยุดเลยเหี้ยแม่งจริงแต่ขู่มึงอะไม่ได้เอาจริงอะมันมึงไม่ได้ login ด้วยซ้ำแล้วมันทำอะไรกันมันโยกหัวเป็นแบบนักล็อกเลยเหี้ยเพลงเพราะแน่นอนที่นี่ที่นี่ต้องมีเพลงเพราะแน่เลยควายควายถึงทำกันอย่างเงี้ยจะบอกว่ามันจะไม่พออะให้กูเดานะนั่นไงกูว่าแล้วเยี่ยมจริงดีจริง really really good ไอ้เหี้ยถ้ากูวางผิดนี่ยิ่งอุจจาระไปกว่าเดิมอีกนะเออเชียเอ้ยตอนเดินไปกลับไปเอาใหม่แล้วไม่น่าเอามาน้อยเลยกูยังไม่มีหลังคาเลยนี่หว่าลืมคิดไปเลยไม่งั้นกูหนาวตายห่าตายโหงแน่แป๊บนึงนะเออเอาดินมาดิเออ
From the screen to the ring to the pen to the king. Where's my crown? That's my bling. Always drama when I ring.
อ่านี่บ้านหนึ่งหลังเสร็จแล้วเป็นไงโหดป่ะโอ้ใช่กูลืมกูลืมโฟกัสไปอย่างหนึ่งเลยอ่ะเรื่องตกแต่งตรงนี้อะแป๊บนึงนะใครมาสาปแช่งกูว่านั่นอ่ะมึงรู้สึกเหมือนจะมีอะไรบางอย่างมากระทืบมึงก็มาไซมากระทืบกูเร็วๆแล้วกันนะก็โชคดีแล้วกันดูดิพวกมากันปรับปั๊มกันไหนมันลองดูกันหน่อยดีกว่ากูจ่าเป็นบ้าเลยแม่งโอ้ยแต่ตรงนั้นสวยเป็นบ้าเลยให้ตายสิดูดินี่นะฮะบ้านหนึ่งบาทปะทะบ้านหนึ่งล้านบาทคอนเทนต์มิสเตอร์บีชิบหายเลยเฮียกูเห็นไอ้เฮียดำด้วยอะ What the fuck เอ้ยโยลองหาพ่อมึงเหรอและแล้วแล้วก็ทำสำเร็จเราได้บ้านหนึ่งบาทปะทะบ้านหนึ่งล้านบาทเสร็จแล้วเส้นเราได้เนี่ยใช่แล้วคลิปจบแค่นี้เยี่ยมไหมล่ะโอ้ดวงอาทิตย์สวยเป็นบ้าเลยดูสิ น่าจ้องจังเลย ไอ้บ้านหนึ่งบาทไปทำบ้านหนึ่งล้านบาท ใช่ มีแค่นี้แหละ คลิปจบแค่นี้แล้ว มึงรู้สึกยังไง มึงรู้สึก enjoy ไหม enjoy กับบ้านหนึ่งบาทปะทะหนึ่งล้านบาทหรือยังอะ กูนี่แม่งสรรหาสร้างตั้งสร้างที่บ้านดีจริงๆเลย ดูคนดำที่อยู่ข้างหลังกูดิ เดี๋ยวคนนั้นจะได้เป็นทาสให้กับการเก็บแครอทแน่นอน